นี้คู่ซ่าปลาภัยเรามาอยู่กันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แต่วันนี้ ทุกคนอาจจะตกใจเฮ้ย เขากลับมาได้ยังไง
ยังมีชีวิตอยู่
ไม่ที่เขากลับมาช่วงนี้บ้านเขาเนี่ยขาดส่งมาหาค่าตัวเรื่องของเรื่องมาหาค่าตัว
เขาจะปิดแล้วสิบล้านเนี่ยจะปิดไม่กี่วันนี้แล้ว
ใช่ใช่ใช่กูจะปิดแล้ว
จะปิดแล้ว
ตอนนี้กูมีแสงมาเป็นของตัวเอง
ไม่หิวแล้วอิ่มตื้อ
มันไม่หิวแล้วกูมีแล้ว
คือเคสเนี้ยทางคู่ซ่าปลาภัย ได้รับเรื่องว่ามี ผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
นอนหลับลึกอย่างเดียวเป็นเวลาตั้งแปดเดือนแล้ว ซึ่งถ้าเป็นไปได้ผู้หญิงคนที่นอนหลับลึกอ่ะ มันน่าจะเป็นเพื่อนผม ถ้าเพื่อนผม หลับลึกแบบเนี้ย ผมว่าวงการทนายอ่ะนะ เอ่อก็จะมี อะไรดีๆขึ้นเยอะนะ
ตอนนี้กูมองอะไรไม่เห็นเลยมองตรง
มีแสงของตัวเอง
คือแสงแม่งจ้า จ้ามากเลย
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับพี่
อะไรนะ
ตอนนี้
เอางี้ก่อนพวกมึงเป็นใครก่อนดีกว่า กูมองไม่เห็นหน้าเลยใครเนี่ย
ทีมงานทีมงาน
อ๋อทีมงานเหรออ๋อตอนนี้อยู่อยู่
ไม่ไม่เคยมาจนจำใครไม่ได้แล้วอ่ะ
เออไม่ อันนี้อยู่ที่ประจวบครับอยู่ที่ประจวบพอดีพาพาน้องมาดูเคสพาน้องปลามาดูเพราะว่ามันหลอกมาซ่อมแอร์ด้วย <laughs> หลอกหลอกขายแอร์มันแอร์มัน
ตอนนี้เอาแต่ธุรกิจเอาแต่ธุรกิจไม่ไปลุยแล้ว
ไม่ไปดูแล้วตอนนี้ให้เพื่อนไปไปเพื่อนไปเข้าเหอะกูมองไม่เห็น
อ่ะเดี๋ยวเจอ
อ่ะพี่
พี่เจิดพี่เจิด
พี่คือคนที่
เคส
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เพิ่งบวชมาเหรอหัวโล้นเลย
พี่จืดพี่จืดเข้าเลย พี่จืดเข้าเลย เข้าข้างไปยืนข้างเลยฮะ อ่า
พี่คือคนส่งเรื่องมา
ใช่ครับ
มันเป็นไงถึงต้องส่งมารายการคู่ซ่าประภัยอ่ะ
คือแม่นอนนานไป
กี่วัน
เก้าเดือนจะเข้าเก้าเดือนแล้วครับ
จะเก้าเดือน
ตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกา
แม่เขาง่วงหรือเปล่า
น่าจะง่วงครับเห็นเขากลด้วยครับ
เหรอคนด้วย
ใช่ กลตลอด
ไม่ตื่นไม่หือไม่อือ
ไม่เรียกก็ไม่ลุก เรียกไม่รู้สึก
ขอโทษแล้วแล้วกินยังไงอ่ะ
ทางสายครับอาหารปั่น ตามที่หมอโรงพยาบาลแนะนำมา
พี่อนาคตเพื่อนผมก็น่าจะกินอาหารทางสายอ่ะ
แกชอบชอบเส้นสายอะไรเงี้ย
พี่เดี๋ยวตอนที่พี่ปั่นนะ ช่วยโฟร์อินให้เมียมันดูด้วย
โอ้โห
เพราะอนาคตมันน่าจะกินอาหารทางสายเพื่อนผมอ่ะ
ไอ้สัส
คิดมากสมองเส้นเลือดสมองแตก
เล่นเล่นหนักเลย
หมอหมอ
เล่นดีเลยแล้วผิวพรรณเขายังดีอยู่ไหมผิวพรรณ
หมอเขาว่ายังไงอะพี่
ยังดี
ยังดีแล้วหมอบอกว่าอาการเขาเป็นอะไรฮะ
เส้นเลือดแกนสมองตีบครับ
อ๋อโอเค
แล้วทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าไงบ้างครับ
สโตรก
ไป ไปตอมเหมือนเส้นเลือดแกนสมองตีบจะไม่มีอาการดีขึ้นมีแต่แย่ลงอย่างเดียวอยู่ทรงตัวอยู่อย่างนี้
และตอนที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ย หมอเขาบอกว่ามีโอกาสรอดหรือว่าตาย
ห้าสิบห้าสิบครับ ชักสายนี่คือห้าสิบห้าสิบคือให้ญาติทำใจแล้ว
เครื่องช่วยหายใจใช่ไหม
คือให้ญาติทำใจแล้วทำไมมันก็คนนอนปกติแล้วทำไมต้องส่งเรื่องมารายการคู่ซ่าปลาภัยอ่ะ
ก็คือนอนนานเป็นผิดปกติครับการกระทำของเขาคือผิดปกติบางที
แล้วมีใครเคยเห็นอะไรไหม
มี พระทักมา
พระหรือจิ้งจก
เหมือนกันครับแล้วก็มีผู้ช่วยไปที่โรงพยาบาลไม่มีอาการดีขึ้น ผมขอกลับบ้านไปดูแลที่บ้านสะดวกกว่า
ผมเริ่มงงคุณแล้ว คือเราได้ข่าวว่าหมอว่าถ้าถอดเครื่องช่วยหายใจอ่ะแม่เราจะตายไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เราก็ถอด
ถอด
แต่แม่ไม่ตาย
ไม่ตายหายใจเอง
หายใจเอง
ครับ
แต่ตอนอยู่โรงพยาบาล
ไม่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 ได้หายใจใช้เครื่องหายใจ
แต่หมอเขาบอกว่าถ้าถอดปั๊บตาย
โอกาสไปสูง
ทำไมแม่ผมถึงเป็นไอ้คนนี้วะ
อยู่ทนมาตั้งเก้าเดือน
ไม่กูถามจริงคิดถึงกูใช่ป่ะ
คิดถึงมาก
หลายเคสเลยนะวันนี้เล่นกูหนักเลยไอสัตว์กูมาเนี่ยกูมาทำแอร์กูพูดตรงเดี๋ยวกูต้องรีบไปช่วยป้าเสร็จแล้วเดี๋ยวกูจะต้องรีบไปซ่อมแอร์บ้านมึง
ไม่ไม่ไปคูซ่าแล้วเหรอ
อ๋อไม่ไม่ขอทำแอร์ก่อนติดใจ
อ๋อมัน
ถ้างั้น
ดีกว่ามันดีกว่า
พี่แล้วเมื่อกี้พี่บอกว่ามันมีคนพระทักก็คือบอกว่าอะไรอ่ะ
คือเหมือนมีคนมานอนข้าง
อ่ะแล้วมีใครทักอีกอ่ะ
ๆมีผู้ช่วยพยาบาลทำแผลแม่ครับ
เขาเห็นอะไร
เหมือนมีคนมานอนข้างๆเหมือนกัน
ลักษณะเป็นไง
นอนข้างๆหน้าตายังไง
เขาไม่ได้บอกครับเหมือนก็เหมือนกับเหมือนกับผม
หน้าตาเหมือนไอ้คนนี้ ไอ้แจ็คใช่ไหม
แจ็คแจ็ค
ใช่ไหม
ลูกพี่กูลูกพี่กู ลูกพี่ลูกพี่
เฮ้ยมึงลองถอดหมวกเนี่ย
ลูกพี่แจ็ค
มึงลองถอดหมวกเนี่ย
ไอ้ถอดหมวกให้เขาหน่อยดิรายการอ่ะ
ชัดเลยไอ้เหี้ยเบาหวานกับความดันแดงไอ้เหี้ย ไม่ใช่ผี
บนโลกตับไอ้เหี้ยตับแข็งแดกเหล้าเยอะ
มาพี่พาดูหน่อย
ครับ
ไอ้เหี้ยมันมันยืนกอดอก
ตกใจหมด
กูมีแสง
หนอง
เขาหน้าเขาสดใสนะ หมอปลา
มีการไหมพี่
กูเข้ามากูแย่
อ๋อ มาแล้วมันแย่แล้ว
ลงหลบเลย ยังมีตอนนั้น
ว่าว่าทำไม
ชู่ ทิชชู่
ทำก็เท้าบวมอะไรมีบวม
แต่พี่แบงค์สัมผัสอะไรได้บ้าง
อ้วก กูแย่ ตอนเนี้ยกูมีอยู่อยู่สองอย่างที่กูสัมผัสตอนเนี้ย ผี
กับ
กับทนายหิวแสง กูไม่รู้ว่า
มึงก็ยัง
มันคืออะไร
ยังมีอารมณ์เล่นนะ ท้องกี่เดือนแล้วที่จะอ้วกเนี่ยท้อง ไอ้สงสัยมีจริงสงสัยมี เออมันมันนั่นละ
มึงไม่ต้องเสือกเลยแจ็คเมื่อกี้กูให้เขาเฟรมไม่เข้า
มึงหลบไปเขาอยู่ในเฟรม แสดงว่ามี เฮ้ย แต่แกรู้สึกนะ
ต้องจับต้องจับ
เหรอเฮ้ย
ถ้านอนแบบนี้ไม่ได้
ถ้ารอแบบ
เท้าแข็งกูอีกไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
เอาแกกลไง
เหรอ
เนี่ยจะกลกลกลใส่เลย
พี่พี่แกกลไง
แต่จริงๆแกไม่ตอบสนอง
ถ้าคนเยอะกลใส่เลยครับ
ถ้าเราคุยนี่เหรอคะ
ถ้าถ้าเกิดคุยมากๆกลใส่เลย
เขาชื่ออะไรนะขออีกที
พรครับ
อินทร
ตอนนี้ ผมรู้สึกว่า สัมผัสกับพลังงานหลายอย่าง ทั้งจากร่างคนนี้ ทั้งจากแสงไอ้คนนี้ แต่พลังงานที่น่ากลัวคือพลังงานจากแสงไอ้คนนี้ แต่พลังงานที่ผมสามารถกำจัดได้คือ ร่างของป้า พี่ ใครดูแลเขาตอนนี้
ผมกับพี่สาวครับสองคน
พี่สาวเรียกพี่สาว
จอย เอาแม่งเลย
ตัวทีเนาะ เอาพัดลมออกเลย
ความความหัวเราะ
เอาพัดลมออกหน่อยฮะ
ยืนตรงนี้ป่ะยืนตรงนี้
ได้ได้ ผมมุดไปเรื่อยๆพี่ไป
เขารู้สึกเลยนะ
ฟังนะ มันอยู่ที่เราสองคนแล้ว แล้วพ่อล่ะ
เลิกกันแล้ว
ไปนานแล้ว
นานแล้ว
แล้วตอนนี้คืออยู่กันแค่สามคน
ใช่
เคสแม่ ตอนนี้มันไม่ใช่แม่ แต่มันเป็นพลังงานของวิญญาณสัมภเวสีมันอยู่ในร่างแม่ ทีเนี้ย ถ้าเกิดว่าให้ทางรายการเราช่วย เราช่วยได้ แต่ มันต้องแลกกับการ สูญเสียแม่
ถ้าไม่ใช่แม่ผมพร้อมที่จะแลกครับ ถ้าที่อยู่นี้ไม่ใช่แม่ผมพร้อมที่จะแลกครับ อยากให้แม่ทรมาน
ไม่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 ต้องไม่ต้องไม่ต้องปิดหรอก คือผมบอกแล้ว ถ้าให้เราเราช่วยวันเนี้ย คือเรามาเนี่ยเราไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่ว่า ยังไงอะ เรามาช่วยทั้งสองทางเลยคือถ้าทางตัวของคุณน่ะยินดีให้เราช่วยเราก็ยินดีช่วยแต่ถ้าคุณว่า คุณลำบากใจ เราก็จะไม่ช่วยแต่เราบอกแล้วว่าช่วยแลกกับการ สูญเสียแม่ ได้ร่าง เอาไปฌาปนกิจเท่านั้นเคสเนี้ย คุณลองคุยกันก่อน คุณมีเวลาคุยก่อน
รักแม่คือผมก็รักแม่ร่างกายแม่
ยายได้ยินไหมยาย
มันจะเหลือแต่กระดูกแล้ว
ไม่คือ สภาพเนี้ยตอนเนี้ย แม่เราก็คือ
แก
เจ้าหญิงนิทรา ถ้าเราคุยกันตามหลัก เขาไม่มีโอกาส
ฟื้นขึ้นมาเลย
ฟื้นเดินเหินช่วยเหลือตัวเองได้ตอนเนี้ยเท่ากับแม่เขาตายไปหมดเลย
ใช่ครับ
แต่ในการทำพิธีเนี่ยผมบอกก่อนว่า เราไม่ได้ฆ่าแม่คุณ ผมไม่ได้ฆ่าแม่คุณ นะเพียงแต่เราเอาพลังงานวิญญาณที่อยู่ในตัวแม่ออก ร่างเขาก็จะไปแต่อันนี้ต้องใช้ระยะเวลาประมาณไม่เกินสามอาทิตย์
ถึงถึงจะไป
ถึงจะไปแต่ถ้าเอาไว้ก็อีกหลายปี
แกพยายามจะพูด
แต่ทุกอย่างคุณก็ให้อาหารเหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเคยให้อาหารเคยให้น้ำยังไงทำเหมือนเดิมทุกอย่างแต่จะอยู่ระยะเวลาแค่ ประมาณนั้น ผมขอสายสิญจน์ ขอธูปเทียน ขอน้ำ อันนี้ตัดทิ้งนะ เพราะมันไม่เป็นสปอนเซอร์ให้กู
แกเข้าไปไปเตียงนอนไปเจ้าหญิงนิทรา
น้ำตาสิงขันน้ำมนต์ธูปเทียนสายสิญจน์ดอกไม้กำ
แปลกไหมพี่
แปลกอะ แปลกเหมือนแกสัม
ขออะไร
แมวทนายนะ
วางสุดยอด
สุดแล้ว
พี่เอ๋ชอบเป็นไหม
ความจริงอ่ะเขาให้ใช้น้ำมะพร้าวอ่อน
กลัว
แต่ความจริงอ่ะมันไม่เกี่ยวว่าต้องเป็นน้ำมะพร้าวอ่อนหรอกขอให้เป็นน้ำมะพร้าวเพราะน้ำมะพร้าวเนี่ยมันเป็นน้ำ ที่บริสุทธิ์เพราะมันอยู่ในลูกมะพร้าวเขาเรียกว่าเป็นน้ำบริสุทธิ์มันไม่จำเป็นว่า อ่อนหรือแก่ เพราะแก่บางคนกะโหลกกะลาอ่อนบางคนให้ความรู้ความสามารถ
ยาไปยา
มาโน้มาโน้มา แล้วก็ เช็ดหน้าเสร็จก็นี่นะโมสามจบนะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมขออโหสิกรรม
มันดูแบบไอ้นี่จะแบบดูน่ากลัวนะ คือเหมือนแบบไม่รู้ว่าแกจะลืมตาแล้วแกจะแบบอะไรขึ้นมา
ยกไปโน่นดี
ได้ได้
ได้อยู่ได้อยู่
ต้องการแค่นี้ใช่ไหมที่กูวิ่งมาจากระยอง เดี๋ยวลงทนายระดับประเทศหน่อยดิ
เมื่อกี้ทนายระดับประเทศไปทำไปทำอะไรมาครับ
ยูทูบเหมือนเดิม มีแค่นี้แหละชีวิตอ่ะ
โหลดออกกว้าง โยกมาแคบแล้ว หลัง